สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้นะคะมันก็เป็นข่าวนะคะบน หนึ่งหกสาม ดอท คอม นะคะของคอลัมน์ที่เป็น Entertainment นะคะเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ค่ะกุมภาพันธ์นะคะที่ผ่านมานี้เอง เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับว่ามันมีข่าวลือนะคะเกี่ยวกับมันจะมีความบานปลายนะคะกับเหตุการณ์ของคุณเฉินเฟยอี้ที่มันเกิดขึ้นนะคะเมื่อมีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคนนะคะซึ่งพ่อแม่ของเขาก็จะไม่สามารถช่วยเขาได้นั่นเองค่ะมาชมนะคะมารับฟังข้อความข่าวกันดีกว่าว่าเขาเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างนะคะหลังจากที่เกิดนะคะละลอกแรกไปแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่มีภาพนะคะมีปาปารัสซี่อย่างๆอะไรนั่นน่ะปล่อยออกมานะคะก็เป็นอันว่าทางด้านของน้องเฉินเฟยอี้นะคะก็ ถูกคุณพ่อคุณแม่ก็คือค่อนข้างจะจะโกรธโดยเฉพาะคุณพ่อนะคะในข่าวเนาะก็มีการให้เหมือนกับคุกเข่าอยู่ที่ที่บ้านด้วยแหละนะคะก็ <laughs> เข้าใจเข้าใจก็ผู้ใหญ่เนาะผู้ใหญ่ก็คงต้องมีการตักเตือนลูกชายนะคะแล้วก็ให้คุกเข่าเป็นการสำนึกผิดอะไรแบบนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องรักลูกอยู่แล้วก็ต้องช่วยเหลืออย่างที่สุดนะคะทีนี้เรามาดูเรื่องราวของคุณเฉินไข่เกอกับคุณเฉินหงนะคะ เอ่อมีพอมันมีข่าวขึ้นมาแล้วเนี่ยเรื่องราวของครอบครัวนี้ก็จะถูกพูดถึงมากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งคุณเฉินไข่เกอเนี่ยเป็นผู้กำกับที่มีอิทธิพลมากๆในวงการบันเทิงจีนตอนนี้ใครๆก็เรียกเขาว่าเหล่าเฉินนะคะเท่าที่อ่านในในข่าวนะคะแล้วก็จริงๆแล้วประวัติความรักของคุณเฉินไข่เกอก็ไม่ได้ไม่ได้น้อยหน้าพระเอกนะคะของภาพยนตร์หรือว่าที่ละครต่างๆที่เขาเป็นผู้กำกับมานะคะอย่างกรณีของคุณหนีผิงอะค่ะก็ได้รับการพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะคะในเวลานั้นนะคะในเวลาที่ความรักของคุณเฉินไข่เกอกับคุณหนีผิงยังเป็นที่พูดถึงในวงการเนี่ยก็คือพวกเขาอยู่ด้วยกันมาแปดปีแล้วค่ะ ความสัมพันธ์ก็ดีมากๆเลยนะคะแต่เนื่องจากว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันในเวลานั้นนะคะอันนี้ก็เป็นตามเนื้อข่าวที่ที่เขาเขียนมาบนเว็บไซต์หนึ่งหกสามนะคะแล้วเนื่องจากว่าคุณเฉินไข่เกอณตอนนั้นก็เป็นผู้กำกับที่ต้องเดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่ต่างประเทศนะคะเพราะฉะนั้นในหนึ่งปีเนี่ยเขาอยู่ที่ประเทศจีนน้อยมากๆเลยค่ะในช่วงก่อนดังนั้นเขาเลยไม่สามารถที่จะแบบมีเวลามาอยู่กับคุณหนีผิงได้มากนักนะคะซึ่งคุณหนีผิงเนี่ยก็มีงานมีการทำค่อนข้างหนาแน่นคิวแน่นเช่นเดียวกันเพราะว่าก็ทำงานนะคะอยู่ที่ ซี ซี ที วี ก็คนก็เห็นหน้าค่าตาคุณหนีผิงอยู่เป็นประจำแทบจะทุกวันในประเทศจีนนะคะในสมัยก่อนเนาะจากนั้นนะคะก็ คือดูแลนะคะ คุณหนีผิงก็เป็นผู้ที่ดูแลคุณพ่อคุณแม่ของคุณเฉินไข่เกอณตอนนั้นในฐานะที่เรียกได้ว่าเอ่อเป็นคู่หมั้นละกัน เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนนะคะ ไม่ได้จดทะเบียนณตอนนั้น แล้วก็ในเนื้อข่าวก็ใช้คำว่าเป็นคู่หมั้นค่ะ ซึ่งในขณะนั้นนะคะ ในขณะที่คุณเฉินไข่เกอต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณหนีผิงก็ดูแลคุณพ่อของคุณพ่อ เอ่อ คุณพ่อนะคะ ของคุณเฉินไข่เกอซึ่งก็เข้ารับการรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละค่ะ ก็ดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะ เรียกได้ว่าดูแลนะคะ จนคุณพ่อน่ะของคุณเฉินไข่เกอเนี่ยเสียชีวิตลงค่ะ ก็เป็นแบบคู่หมั้นที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็คุณเฉินหงที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับคุณเฉินไข่เกอค่ะ แล้วคุณเฉินหงก็มีอายุน้อยกว่าแล้วยังสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องราวคือปรากฏขึ้นมาว่าเธอท้อง เธอท้องกับคุณเฉินไข่เกอค่ะ ดังนั้นคุณหนีผิงก็เลยต้องหลีกทางออกไปนะคะ อืม ก็เป็นอันว่าอันนั้นก็คือเป็นตำนานรักของรุ่นพ่อนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งคุณหนีผิงแล้วก็คุณเฉินหงนี่ก็คือสวยทั้งคู่เลยค่ะ เอาง่ายๆนะคะ ส่วนคุณหนีผิงนั้นก็มีคนพูดถึงเธอเยอะนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเป็นการสูญเสียศักดิ์ศรีของลูกผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วก็เป็นการสูญเสียเวลาด้วยนะคะ เพราะว่าเธออยู่ที่เมืองจีนเธอดูแลนะคะ ดูแลครอบครัว ดูแลคุณพ่อคุณแม่ของคุณเฉินไข่เกอ แต่แล้วสุดท้ายแล้วนะคะ เธอก็ไม่ได้มาเป็นสะใภ้ตาตั้งของตระกูลนะคะ หลังจากที่คุณเฉินไข่เกอแล้วก็คุณเฉินหงแต่งงานกันนะคะ พวกเขาก็ตั้งรกรากอยู่ในสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ จนกระทั่งนะคะ คุณเฉินหงนี่ก็เลิกละ ไม่เป็นไม่เป็นดาราแล้วนะคะ แล้วก็มาแบบว่าเป็นแม่บ้านเต็มตัว คือให้กำเนิดลูกชายสองคนให้กับคุณเฉินไข่เกอนั่นเองค่ะ ก็กลายเป็นครอบครัวนะคะ เล็กๆสี่คน ซึ่งก็มีความสุขมาเรื่อยๆค่ะ แล้วจากนั้นนะคะ ก็หลังจากที่ลูกชายก็โตแล้ว โตขึ้นมาแล้วนะคะ ก็เดินทางกลับมาที่ประเทศจีนโดยคุณเฉินเฟยอี้เนี่ยแหละค่ะ ก็เข้ามาเดบิวต์นะคะ โดยที่ มีทรัพยากรทุกอย่างพร้อมมาแล้ว แล้วก็คุณพ่อของเขาก็ช่วยเหลืออย่างเต็มที่ แล้วก็คุณแม่ก็ดูแลอย่างดีนะคะ แล้วก็เข้ามาค่ะ เรื่องราวที่ที่ได้มาเป็นพระเอกนะคะ ไอดอลเยาวชนได้สำเร็จ แล้วก็เป็นที่จดจำของผู้คนก็คือ เอ่อ Evernight นะคะ ทุกคนก็ชื่นชอบในบทบาทของเขาเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็ชื่อของน้องอาเธอร์นะคะ หรือว่าเฉินเฟยอี้ก็เป็นที่เรียกได้ว่าไฟลุกขึ้นมานะคะ พวกเรารู้จักเขานะคะ แล้วก็เป็นเอ่อเรียกได้ว่าม้ามืดไหมก็เป็นเป็นม้ามืดที่มีการเตรียมการไว้แล้วส่วนหนึ่งนะคะ <laughs> ก็ต้องพูดแบบนี้ต้องพูดแบบนี้เพราะว่าทุกอย่างนะคะทรัพยากรแล้วก็ background ของน้องเขาคือมันมันดีมากๆเพราะฉะนั้นเส้นทางค่อนข้างจะราบรื่นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะดาราที่มีศักยภาพมีทรัพยากรครบแบบนี้แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันพลาดขึ้นมานะคะมันก็จะต้องถูกงัดเรื่องราวขึ้นมาแบบนี้แหละค่ะแล้วก็เส้นทางชีวิตของเขาณตอนนี้ก็มาถึงจุดที่สะดุดลงเล็กน้อยนะคะเพราะว่าปาปารัสซี่ได้เปิดเผยรูปภาพอันเป็นส่วนตัวของเขาซึ่งมันก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะก็รู้เลยว่าเป็นรูปของใครเอาง่ายๆค่ะแล้วก็ผู้หญิงที่เขาไปมีสัมพันธ์ด้วยคนนี้นะคะก็เป็น เป็นทั้งเคยเป็นทั้งเพื่อนร่วมงานมาด้วยแล้วก็เป็นทั้ง หัวหน้าของกลุ่มแฟนคลับด้วยนะคะกลุ่มหนึ่งแล้วก็เป็น ทั้งคนที่เรียกได้ว่าเป็นเน็ตไอดอลเอาง่ายๆค่ะ <laughs> เป็นคนที่มีคนรู้จักเธอนั่นเองนะคะแล้วก็ประเด็นมันเรื่องนี้มันก็เพิ่งเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ว่าก็โชคดีที่ทุกอย่างสามารถจะแก้ไขสถานการณ์ขึ้นมาได้โดยการที่ทางคุณเฉินเฟยอี้ก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่เกิดตอนที่พวกเขาทั้งคู่โสดนะคะซึ่งทางฝ่ายหญิงก็ยังไม่ได้แต่งงานซึ่งฝ่ายหญิงเนี่ยมาแต่งงานนะคะในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะสำหรับนะคะมีคนก็ไปขุดมาว่าสาเหตุที่ทั้งคู่เลิกกันนั้นมันเป็นอย่างไรนะคะไม่มีค่ะไม่มีสาเหตุปรากฏนะคะก็คือทั้งคู่เนี่ยเลิกกันโดยที่ไม่ทราบสาเหตุแล้วหลังจากนั้นไม่นานค่ะก็หญิงสาวท่านนี้นะคะที่เป็นเน็ตไอดอลนี่ก็ได้แต่งงานไปแล้วก็กลายเป็นผู้หญิงที่แต่งงานไปนะคะเป็นมิสซิสไปนะคะจากนั้นนะคะทางด้านของคุณเฉินเฟยอี้เนี่ยก็คือออกมาแถลงการอย่างรวดเร็วเลยนะคะเพราะว่าก็ต้องจัดการไม่ให้เรื่องนี้มันบานปลายค่ะเพราะว่ามูลค่าทางทาง มูลค่าของคุณเฉินเฟยอี้ในธุรกิจบันเทิงจีนก็เยอะนะคะเพราะว่าเป็นแบรนด์นะคะ brand ambassador แล้วก็เป็นโฆษกให้กับหลายๆแบรนด์ด้วยแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีผลกระทบนะคะไปถึงละครบางเรื่องเรียบร้อยแล้วซึ่งพวกเราก็ได้ได้เห็นกันทันทีจากเรื่องไอ้ Immortality นะคะแต่ก็หวังว่าน่าจะมีอะไรที่ที่ดีขึ้นน่ะก็คือเรื่องมันถ้าฟังณจุดนี้ถ้าโสดกับโสดก็คือมันก็ไม่ได้ร้ายแรงนะคะแต่เรื่องของภาพลักษณ์แน่นอนว่าต้องเสียไปแน่นอนค่ะทีนี้นะคะมันก็มีค่ะมีข่าวลือออกมาอีกว่ามีปาปารัสซี่นะคะมีรูปภาพของคุณเฉินเฟยอี้อีกอ่ะเออที่ที่แบบพานะคะพาคือคุณเฉินเฟยอี้นะคะในข่าวเนี่ยแบบว่าปาปารัสซี่เขามีรูปที่ คุณเฉินเฟยอี้อ่ะมักจะมีสัมพันธ์กับกับ คนดังทางอินเทอร์เน็ตค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณเฉินเฟยอี้เนี่ยอยู่ตัวคนเดียวนะคะในห้องสวีทในเซี่ยงไฮ้ก็คือเขามีบ้านอยู่ที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็น้องเขาอยู่คนเดียวอันนี้คือตามข่าวที่มีการแบบว่าแพร่มๆออกมาณตอนนี้นะคะแต่ว่ายังไม่มีรูปใดๆหลุดออกมาอีกนะคะหลังจากที่กรณีแรกเกิดไปแล้วนะคะอันนี้เป็นกรณีที่ทางปาปารัสซี่กลุ่มหนึ่งเขาก็หึมๆขึ้นมาว่าเขามี ทีนี้ค่ะมันก็เลยกลายทำให้พวกเราซึ่งเป็นแบบว่าแฟนๆที่ติดตามผลงานนะคะของน้องเฉินเฟยอี้แล้วก็มีอีกหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นนางเอกหรือว่าพระเอกร่วมที่ แสดงนะคะในละครเรื่องนั้นๆกับคุณเฉินเฟยอี้อะไรแบบนี้ก็รู้สึกกังวลใจเช่นเดียวกันนะคะว่าระลอกที่สองเนี่ยมันจะมีจริงไหมนะคะแล้วก็กลุ่มของปาปารัสซี่ที่หึมๆอยู่เนี่ยคือ คือ คือมันคือต้องการที่จะเอาน้องเฉินเฟยอี้ลงมาให้ได้เลยใช่ไหมนะคะเพราะว่าเพราะว่าพอรอบแรกมันไม่ รอบแรกไม่ไม่สำเร็จไปแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าจะพยายามมีความพยายามในรอบที่สองนะคะแต่เราก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเกิดว่าไม่พลาดก็จะไม่มีรอบที่สองจริงไหมมันก็อยู่ที่มันก็อยู่ที่ทั้งคนที่เป็นฝ่ายที่จะที่จะปล่อยนะคะปล่อยรูปเหล่านั้นกับฝ่ายที่เป็นตัวแบบว่าตัวต้นเรื่องเลยก็คือน้องเฉินเฟยอี้นะคะถ้าถ้าน้องเขาไม่เคยทำแบบนั้นมาก่อนก็คงไม่ต้องกลัวอะไรแต่ว่าถ้าเกิดมันเคยมีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาในช่วงที่แบบน้องเขายังเด็กยังเข้าวงการใหม่ๆอะไรแบบนี้นะคะก็อาจจะอาจจะทำให้พวกเราใจหายใจคว่ำอีกเนาะเดี๋ยวเราพวกเรารอรอแล้วกันค่ะว่าว่าข่าวมันจะอัปเดตไปในทางไหนนะคะแต่นี่ก็เป็นข่าวที่อัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับเหตุการณ์ของน้องเฉินเฟยอี้ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนะคะเอาเป็นว่าณจุดที่ยังไม่เกิดขึ้นนะตอนนี้พวกเราก็คิดแค่ว่านะคะมันอาจจะเป็นการจัดฉากหรือการอะไรของฝ่ายที่ที่ต้องการที่จะดึงน้องเขาลงมาก็แล้วกันค่ะก็จนกว่านะคะมันจะมีอะไรอัปเดตไปในทิศทางอื่นนะคะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะไว้หวานจะมาอัปเดตแล้วก็เล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะคะสำหรับ episode นี้ก็เป็นเรื่องราวแบบนี้แหละค่ะประเด็นสำคัญคือมันมีนะคะปาราปารัสซี่กลุ่มหนึ่งที่เขาบอกว่าเขามีรูปภาพของเอ่อน้องเฉินเฟยอี้นะคะกับผู้หญิงคนอื่นที่ไม่ใช่คนนี้นะคะเอาละค่ะอืม <sighs> เหนื่อยเนาะพอพูดถึงนะคะดาราที่เราชื่นชอบแบบมีปัญหาแบบนี้เหนื่อยจริงๆนะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะและเดี๋ยวกลับมาพบกับหวานได้ใหม่ใน episode ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ